สคริปต์เกี่ยวกับโรลส์รอยซ์ปี สองพันยี่สิบหก ภาษาไทย ปี สองพันยี่สิบหก คือปีที่โรลส์รอยซ์ยกระดับภาพลักษณ์ความหรูหราไปอีกขั้น กับ line-up ใหม่ที่ผสมผสานงานฝีมือชั้นสูง เทคโนโลยีล้ำยุคและเอกลักษณ์ความเงียบสงบเหนือระดับที่เป็นซิกเนเจอร์ของแบรนด์มาอย่างยาวนาน โรลส์รอยซ์ Ghost Series ไอ ไอ สองพันยี่สิบหก โรลส์รอยซ์ Ghost รุ่นปรับโฉมปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่หรูหราและทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าเลดรูปทรงใหม่เรียวคม กระจังหน้าและกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ที่เน้นความเรียบหรู ไฟท้ายลายใหม่เพิ่มเอกลักษณ์ด้านหลัง ภายในมีการอัปเกรดวัสดุเบาะและเทคโนโลยี ยังคงใช้เครื่องยนต์ วี สิบสอง หกจุดเจ็ดห้า ลิตรที่ให้พละกำลังนุ่มนวลและเงียบกริบ Ghost สองพันยี่สิบหก เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความหรูหราในแบบเรียบง่าย แต่ทรงพลังและโดดเด่นทุกมุมมอง โรลส์รอยซ์ Cullinan Series ไอ ไอ Cullinan เอส ยู วี รุ่นใหม่ได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่สุด กระจังหน้าเรืองแสง Illuminated Grille ไฟหน้าแบบเส้นตรงแนวตั้งดีไซน์ใหม่ เส้นสายตัวรถเข้มคมและทันสมัยกว่าเดิม ห้องโดยสารเพิ่มหน้าจอกระจกเต็มความกว้างแดชบอร์ด เบาะหลังมีจอคู่พร้อมระบบทำความร้อนนวด เครื่องยนต์ วี สิบสอง อันทรงพลังเช่นเคย คือ เอส ยู วี สุดหรูที่สื่อถึงพลังความมั่นคงและความล้ำสมัยในแบบโรลส์รอยซ์ โรลส์รอยซ์ Spectre รถยนต์ไฟฟ้าสุดหรู Spectre คือก้าวแรกของโรลส์รอยซ์สู่อาณาจักรรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้พลังสูงกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า อัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ประมาณ สามจุดเจ็ด วินาที แบตเตอรี่เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งร้อยสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะทางวิ่งเฉลี่ย สี่ร้อย บวกกิโลเมตร ต่อการชาร์จ ภายในใช้จอ สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay and Android Auto งานตกแต่งแบบ Bespoke หรูหราไร้ที่ติ Spectre คือการผสมผสานความเงียบสงบอันเป็นตำนานของโรลส์รอยซ์กับเทคโนโลยียุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ สรุป ปี สองพันยี่สิบหก โรลส์รอยซ์นำเสนอทั้ง ความหรูหราระดับสูงสุด ความสง่างามเหนือกาลเวลา เทคโนโลยีใหม่ทั้งใน Ghost Cullinan และ Spectre ทุกคันยังคงเอกลักษณ์ นุ่มเงียบมีพลังและหรูหรา ในแบบที่มีเพียงโรลส์รอยซ์เท่านั้นที่ทำได้ สคริปต์เกี่ยวกับโรลส์รอยซ์ปี สองพันยี่สิบหก ภาษาไทย ปี สองพันยี่สิบหก คือปีที่โรลส์รอยซ์ยกระดับภาพลักษณ์ความหรูหราไปอีกขั้น กับ line-up ใหม่ที่ผสมผสานงานฝีมือชั้นสูง เทคโนโลยีล้ำยุคและเอกลักษณ์ความเงียบสงบเหนือระดับที่เป็นซิกเนเจอร์ของแบรนด์มาอย่างยาวนาน โรลส์รอยซ์ Ghost Series ไอ ไอ สองพันยี่สิบหก โรลส์รอยซ์ Ghost รุ่นปรับโฉมปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่หรูหราและทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าเลดรูปทรงใหม่เรียวคม กระจังหน้าและกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ที่เน้นความเรียบหรู ไฟท้ายลายใหม่